นี่เลยครับ เรา นี่เอาปืนมานี่ปืนปืนปืนยิงธรรมดาโลกไม่จำ
อ่าเปิดมาเปิดมาเปิดมา อ่าฮะ ครับผม
ครับ ผมก็อยู่ฝั่งนี้
อ่า
วันนี้ผมสองช่องกับอีกหนึ่งหนอกับอีกหนึ่งเทพ
เออ
นี่เทพศักดิ์เทพศักดิ์ครับ
เออ
เทพศักดิ์
ฟังดูเป็นศักดิ์ศรีและเทพศักดิ์
เออเทพศักดิ์เราจะ challenge กันครับ ยิงกันระยะห้าสิบเมตร กับกล่องกล่องลูกปืนจุดสองสอง
อ่าฮะ
เนี่ยฮะกล่องเนี่ยกล่องแค่นี้เลย
อืม
ระยะห้าสิบเมตร ได้ทำการติดเป้าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย เลื่อนไปเรียบร้อย
เลื่อนเรียบร้อยแล้ว ไปดู เอ้ยเดี๋ยว ยิงธรรมดาไม่ได้หรอก เอางี้ ถ้าสมมติว่าใครยิงไม่โดน เอาแค่โดนพอโดนไม่โดนเนี่ยโอ้โหสุด
โดนโดนอ่า
ใครยิงไม่โดน เสียน้ำเก๊กฮวยสองขวด
อ่ะต้องมีคนเดียวใช่ไหมในนี้ที่ต้องเลี้ยง
หรือ ในนี้จะมีคนเดียวที่
อ่า ต้องมีคนเดียว
ไม่แต่ถ้าโดนหมดโดนหมดก็จบกันไป
เนี่ย
อ่า
ไม่ไม่มีใครได้ใครเสีย แต่ถ้าใครไม่โดนเสียน้ำเก๊กฮวยสองขวด
ก็ อ่าฮะ
อ่าโอเค
อ่า มาลองดูกัน
ใครเดี๋ยวเดี๋ยวเทพศักดิ์ก่อนเลยเทพเทพเทพ
ให้เทพศักดิ์ก่อนใช่
แม่เทพเทพ
เทพเทพนี่ครับเริ่มจากพี่ศักดิ์ก่อนเลยครับ คนแรกเร็วเร็ว long shot เลยพี่ศักดิ์เร็ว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 พี่ศักดิ์เร็ว
โอ้จะโดนเปล่าโอ้อย่าเร่งด้วยแรงครับ มันต้องมีการเล็งกันหน่อยครับ
เอาไว้เอาไว้
เป้าเนี่ยจะลงของลงเข็มไว้นะครับ นะ เป้ายาวห้าสิบเมตร
แล้วไม่แล้วลมแล้วลมคือแบบลมแม่งพลิกกันนะ
ห้าสิบเมตรนัด
อืม
เฮ้ย
เดียวไม่เป็นไรนะครับหลวงปู่เข็มนัดต่อไป
นัดต่อเอ้ยโดนไหมผมว่าไม่โดนว่ะ
ผมว่าโดนนะ
พี่ว่าโดน
อ้าวมางั้นกดกดมาดูกดมาดู
มันโดนเหรอ่ะ
กระจาย มีขาวๆ
จริงเหรอ
ผมว่าโดนนะครับ
กระจาย
เฮ้ย
โอ้โหทำเป็นเล่นไป
ลองดูโอ้ไปสักแล้วสุดยอด
มีกระจายเทพไง ชื่อก็บอกอยู่
เออ เทพเทพ
เทพศักดิ์เทพศักดิ์ครับ เทพศักดิ์
เทพสัก
ดีว่าโดนไหมพี่ว่าโดนนะ
โดน กระจายเลย มีเหมือนเศษกระดาษกระจายเลย
เฮ้ย สายตามันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยเด็กที่เด็กเด็กเห็นตานี่อยู่
น่าจะโดนเห็นขาวๆไอ้นี่อยู่
นะ
ใช่หรือเปล่าทำไมไม่เห็น มันกระดงกระเด็นอะไรเลยอ่ะ
รูเข้าต้องดูต้องดูรูหลัง
มุมซ้ายล่างอะ ซ้ายล่างอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าเหรอวะ
ไหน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 
ซ้ายล่างมั้งดำๆน่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่สิครับ มันต้องเข้าซ้ายล่างครับ
ไม่โดน
เฮ้ยซ้ายล่างว่ะ
ซ้ายล่างครับ
โอ้ยโดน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 
ของจริงครับ
โอ้เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโดนเฉยเลย
เฮ้ย
ตายแล้ว
เขาได้ว่ะไปไป เฮ้ย
ไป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 
เฮ้ย
ดันแล้วเรา
อ่า
อย่างน้อย อย่างน้อยครับผมผมไม่โดนน้ำแก้ควยนะครับ
มามามาพี่ พี่ดักมาจับตามผม
ผมไม่โดนน้ำแก้ควยนะครับ
ตามผมยิงจับยิงนี่จับอย่างนี้จับอย่างนี้เอ๊ะ
เดี๋ยวครับ
เอ๊ะ
ยังยังไงเนี่ยพวกคุณ
โอ้โหเยี่ยนเลยวันนี้
อันนี้เคยยิงมานานแล้วครับเนี่ย
พี่ศักดิ์อะสายตาเดียวกับพี่
เหรอชิบหายแล้วเราคนละตากับเขาทีนี้คราวที่แล้วมาลองเดี๋ยวต้องปรับศูนย์ไปเยอะเลยอ่ะ
พี่ศักดิ์เขายิงเขายิงศูนย์เดียวกับพี่ได้พี่ศักดิ์อะ
เหรอ
ดูนะครับดูนะครับ เอาหันหันหันมาบอกอะไรกับกล้องสักหน่อยครับ
อ่าผมจะไม่ใช่คนที่โดนน้ำเก๊กฮวยครับ
เครียดเลยเราเครียดเลย
เจ้าของปืน
เครียดอะไรเราเครียดอะไรตอนเนี้ย
เจ้าของปืนอาจจะโดนนะพี่ช่วยก็ได้
เอาครับ
เจ้าของปืนอาจจะโดนก็ได้
หันมาบอกอะไรกับกล้องสักนิดนึงครับ
โอ้ขี้แกล้งว่ะ
ยังยังไม่จบยังไม่จบนะ เอาละครับ คนนี้ก็เมียให้ตังค์มาประมาณยี่สิบบาทนะครับ ออกบ้าน
เอ้ยเสียเวลา
เติมน้ำมันยังจดไม้ด้วยนะบอกเลยคนเนี้ยเออจะไม่เสียค่าเก๊กฮวยแล้ววันนี้ น่าจะว่าวนะ
จริงเหรอ
เออเอามาดูเอามาดู
ว่างเปล่าครับ นิ่งกิ๊บเงียบสงบแล้ว
คือ เมื่อกี้ออกขวาปั๊บเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ออกขวาเข้าป่าเห็นชัดเลย ป่ากระดิกกิ๊กๆเลยเมื่อกี้
อย่างปั่นกันเลยแต่ละคน
ป่ากระดิกเลยเมื่อกี้
กูโดนน้ำเก๊กฮวยสองขวดแน่เลยวะว่ายิงยากนะ
ยากยากยาก
ศูนย์ถ้าเต็มศูนย์เลยนะ เมื่อกี้นะ
อืม
เต็ม
เต็มเลยอะ
แต่ถ้านั่งแท่นยากกว่านี้พี่แบงค์
โอ้ยนั่นให้ไม่ไหวหรอกเผื่อ
เผื่อลำบากมาก
เออยิงเผื่อเยอะ เฮ้ย เข้าว่ะเข้าว่ะ
เฮ้ย
ครับมาดูนะครับ
ดำดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูต้องดูก่อน
มาดูนะครับ
เข้าว่ะ
ต้องดูก่อน เข้าตรง
อ้าว เอารอดเว้ย กลางเลยพวก
โอ้ย
กลางเลยพวก
เอาแล
รอดครับ
กลางเลยพ้วก
ว
รอดครับ คู่กันเลยครับ
กลาง
คู่กันคู่กัน
เขาเรียงยังไงกัน
นี่ครับ กลางเลยพวก กลางเลยพวกอ้าอ้าอ้าเจ้าของปืนเจ้าของปืนไปเลยเจ้าของปืน
อ่าเจ้าของปืนโดนแน่ เจ้าของปืนโดนแน่เลย
ไม่ต้องกดครับไปนั่งรอเลยเดี๋ยวผมกดให้
เออไม่ไงไม่ไงไม่ไงเดี๋ยวครับ
นั่งรอเลยผมกดให้
ตอนนี้คนที่กดดันคือยืนอยู่อย่างนี้
เขาเอาเรามาฆ่าชัดๆเลยเขาเอาเรามาฆ่าแต่บอกไหมสองคนเนี้ยตาเดียวกันเลย ศูนย์เราเข้าแม้เราปรับดูดิ
ตอนนี้
โอ้โห
ตอนนี้รู้สึก คิดถึงเพลงจ๊ะแล้วอะพอมันแห้ง
ว้
ก็คอ
ของ
า
มันแห้งอ่ะ
พอมันแห้ง
เอาครับ เอาครับเป็นไง
เมื่อกี้เมื่อกี้พีบอกแล้วว่า
น้องมันเกี่ยวเลยพี่
ถ้ายิงไม่เข้า เอาเชือกผูกแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ลากกลับบ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์ลากกลับบ้านเลย
ยายยาย
เจ้าของเจ้าเจ้าของปืน
ยายหวดมันแน่
เจ้าของปืนจะโดนไหมเนี่ย
เออไปครับ เอาไว้ผมเข้ากลางเลยนะ
โอเคครับ
ผมเข้ากลางเป๊ะเลยนะ เร็วครับ เร็วครับ
เริ่มครับเร็วครับ
เครียดเลยเราไอ้คนสุดท้ายเลย
เวลาไม่เคยคอใครครับ
อันนี้คือที่ผมแบบให้ลองช็อตเนี่ย มันจะได้แบบมี story ว่า เฮ้ย เราไม่ได้ตัดต่อนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่
เรายิงไงจริงๆอ่ะเออ
ใช่
ไม่มีการมาตัดต่อเรียวๆยาวๆเลย
ใช่ไม่ไม่มีคนป่าไปอยู่แล้วก็เจาะรูไม่มี
ไม่มีเฮ้ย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 เร็วเร็ว
เดี๋ยวกระดิกมีกระดิกมีกระดิก
กดรีบกดมาดูรีบกดมาดู
ยิงเร็วจัง
รีบกดมาดูรีบกดมาดู
สงสัยแล้วเหลือคนเดียวแล้วครับ
เอาแล้วครับนี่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 เบ้ายังไม่ต้องดูดูหน้าตาดูพ่อบ้านหน้าดวงกันครับ
สงสัยแล้วเหลือคนเดียวครับ
เครียดเลยเงี้ย
ดูพ่อบ้านหน้าดวงกันครับ
รู้รู้ชะตาครับแล้วไม่โดนแน่ผมอะ
ดูพ่อบ้านหน้าดวงกันครับ
แต่กระดิกอยู่นะเมื่อกี้กระดิกอยู่นะเห็นกระดิก
เออผมไง ผมเนี่ยไม่โดนไง เออ
ดูพ่อบ้านหน้าดวงกันครับ
ไม่รู้ศูนย์เปิดอะไรเนี่ยเฮ้ยยิงยิงไงวะเนี่ยเออ
เอ้ย เดี๋ยวดูครับเด็กชายพีครับดูเด็กชายพีเอ้ยเด็กชายพีเข้ากลางว่ะ
กลุ่มเดียวกันเลยอะ
เด็กชายพีแม่งเข้ากลางเหนือผมไปนิดเดียวเองว่ะ แน่นอนแต่เด็กชายพีแน่นอนว่ะ
โอ้โห
โอ้ยไงครับเป็นไงครับ
ตีไงวะเป็นจี้เหรอจี้ตีมาตีวะมาลองลองดู
นี่ครับ โอ้โห
นี่ก็จี้กลาง
ไปครับไปเลยครับ
อ่ะยิงได้ไหมยิงตรงนี้เลยไหม
และชะตากรรมอีกหนึ่งคนครับคนสุดท้ายครับ
นี่ดดูครับดูครับ ผู้ร่วมชะตากรรมครับ
รู้ชะตาครับแล้วมันไม่เลี้ยงน้ำแน่นอนเลยโอ้นะปกตินะ ถ้าเป็นไอเอสยูไม่ได้กินผมหรอก
เฮ้ย อันนี้ถ้าไปแข่งห้าสิบเมตร นี่คือภาคสองนี่คือได้นะ
ได้ได้ได้
ใช่ไหมเพราะกลุ่มมันคือมันไม่ออกวงสิบอะนะ
ใช่
ๆอืม
กลุ่มเราอยู่กลุ่มเดียวหมดตาเราเหมือนกันหมด
มามา
อืม
ใช่ใช่แต่ตาผมไม่เหมือนพี่ๆไง เออ ประเด็นคือศูนย์ก็ไม่ให้ผมปรับด้วย เอาวะ เอาก็เอาวะ
ไปดิ
เมื่อกี้แกว่งหรือเปล่า
เออ
พี่สรุปวันนี้เมียมาด้วยไหม
วันนี้เมียมา
เมียมา
อยู่ไหนก็ไม่รู้
โอเคครับ พร้อมแล้วเอาเลยครับฮะ
ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะบ้านจะทำแบบผมนะ
ทำไมครับพี่
คือ
เมีย
เมียใช่ผมเอามาแล้วเมียเขาอยู่แถวนี้แหละปล่อยเขาไปนอนชะตากรรมเดี๋ยวเขามาเอง
ครับ เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นไปกับวินมอไซค์ไม่รู้ไปไหน
เอาเหรอเอาใช่ไหม
<laughs> พี่กินไข่เจียวว่ะเย็นเนี้ย
กัญชาไหมกัญชาไหม
มาถ้ามันรู้พอยิงเข้าปุ๊บทำลายสมาธิ
เออ โอ้โห เงียบเลยเงียบเลยครับ เงียบเลยครับ ดู เฮ้ย
นิ่งนิ่งนิ่งสงบ
มาว่ะ
นี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น่าจะโดนนะคิดว่าโดน
อยากจะเดินลุยน้ำไปดูเป้าให้ไวๆจังเลย
คิดว่านะคิดว่าโดนนะคิดว่าโดน
แต่ผมผมเห็น กล้องกระดาษมันนิ่งเลยนะ
เห็นเหมือนออกขวา
เออ
มันเหมือนมันนิ่งนะ
ว้า
ไม่ลูกมันเร็วไง ลูกมันเร็วไง
อ๋ออ๋อเข้ามาเกาะเข้ามาชุบไม่ทันขยับ
เออ
ใช่
ตัว
ถ้าเห็นอยู่สามลูกผมก็ลุกวิ่งแล้ว
ใช่
ไม่อยู่แล้ว
ปืนปืนเกียร์แล้วปืนเกียร์แล้ว
พี่เสจะหนีไม่ได้ พี่เสจะหนีกันไม่ได้
ตายแล้ว ไม่ค่อยเห็นเลย
เฮ้ย พี่เสเฮ้ย ยิงยัดร้อยเลยเหรอ
โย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 
ร้อยเปล่า
อยู่
คิดว่าอยู่ตีไหมมีสี่นัดไหม
พี่เสอยู่ไหนวะ
พี่เส
อ้าว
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 หายหายไม่เจอ
เดี๋ยว พี่
นี่รอยอะไร
ไม่มี
นี่
ไม่มี
มี
ถากไอ้ชิบหายใช่
ถาก
ไม่นับ <laughs> เดี๋ยว
ถากดูฝั่ง
โดนอ่ะ
ถากเออเนี่ยไงถากถาก
นี้ครับคน ดูฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยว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 โอ้โหถาก
รอดแล้วเว้ย รอดแล้ว
อันนี้ถือว่าโดนไหม
รอดแล้วเว้ย รอดแล้ว
ถือว่าโดนไหม
ได้เหรอได้เหรอ
โดนโดน
ได้นะ ไม่น่าได้นะ
เขาเอาอะไรเขาเอาโดนใช่ไหมเออ
คือมันไม่มีมันไม่มีรูกระสุนนะครับ
มันไม่มีรูนะ
มันไม่มีรูกระสุนนะครับ